สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda tarot นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ บางครั้งบางทีอาจจะตรง หรือจะอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะ หัวข้อวันนี้ คุณจะสมหวังความรักไหม ปีหกแปดนี้นะคะ คุณจะสมหวังความรักไหม ปีหกแปดนี้นะคะ เช็คพลังงานกันก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดู หลายท่านหลายคนติดตามยายมุกดามานานต้องขอบคุณนะคะ ยายขอแบ่งไพ่เป็นสองกองตามปกตินะ มันจะได้เร็ว โอเคค่ะ นะคะอะขอเลือกกองขวาวันนี้นะคะ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงการเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่นะคะ เอามาดูกันสิความรักเราปีหกแปดจะสมหวังไหมนะคะ ความรักปีหกแปดนี้จะสมหวังไหมจะไปในทิศทางไหนนะคะ หลายท่านหลายคน <coughs> กำลังลุ้นอยู่ เอามาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อน สี่เหรียญอืมหลายท่านหลายคนอยู่ในช่วง in love นะ คิดถึงรักหึงหวง อยากมีคุณอยู่ในใจฉันเสมอ อยากอยากมีคุณอยู่ข้างกายว่างั้น <laughs> นะคะ <coughs> คนธาตุดิน ห้าเหรียญโอ้ หลายท่านหลายคนเหงาเหงาเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือหลายคนอาจจะจบอาจจะเลิกหรือคนที่เราคบที่เราพูดที่เราคุยทำไมเงียบจังเย็นเฉียบเหลือเกินเหงานะคะ เออคนธาตุดินทำไมเครียดจังเนี่ย <coughs> สิบดาบ หลายคนอาจจะความรักมีปัญหา หรืออยู่ในช่วงที่เราเครียดนะคะ เจ็บปางตายว่า <laughs> เลิกลา มีปัญหานิ่งเงียบนะคะหกดาบ คนธาตุลม อืม ชีวิตยังต้องการอิสระนะคะ The Fool หลายคนอิสระเสรีอยู่ในช่วงการเฉลิมฉลอง หลายคนยังอยากจะคบแค่เล่นๆ ยังไม่มีอะไรเป็นจริงเป็นจัง ฉันยังรักอิสระอยู่ธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงเนื้อเรื่องตรงก็ดูได้นะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปจริงจังอะไรมากมาย เข้าสู่หัวข้อกันเลยค่ะ คุณจะสมหวังความรักไหมนะ คุณจะสมหวังความรักไหม ใบแรกออกมา อืม The Empress สมหวังนะคะ ช่วงนี้หลายท่านหลายคน อิ่มหนำสำราญ กินเยอะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อวบขึ้นนิดๆนะคะ เราเป็นคนที่ใช่ เราเป็นคนที่อยู่ในใจเขา เราคือ The One นะคะ The Empress เขารัก เขาคิดถึงนะคะ เขารัก เขาคิดถึง เราคือคนที่อยู่ในใจเขา ถึงอาจจะมีการนิ่ง การเงียบ มันก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่เราคิดถึงกันอยู่นะคะ เจ็ดถ้วย หลายท่านหลายคน ความรัก ยังต้องคิดกันต้องแผนนะคะ ปีใหม่ปีหกแปดนี้ความรักเราจะดีไหม จะไปในทิศทางที่เราคิดที่เราต้องการไหม อืม เขากำลังคิด เขากำลังแผนอยู่ แต่เราคือคนที่ใช่ เราคือคนที่อยู่ในใจเขา เราคือคนที่เขาคิดถึงนะคะ คิดถึง ถึงจะนิ่งจะเงียบก็คิดถึงนะคะ อืม หลายท่านหลายคนอาจจะได้รับของของขวัญของรางวัลของกำนันที่ถูกใจจากเขามอบมาให้แล้วนะคะ คนคนนี้ ถึงเขาจะนิ่งเขาจะเงียบเขากำลังแผนเขาคิดเยอะคิดมาก เขากับเราเป็น soulmate กันนะคะ เป็น life partner กัน บางคนเป็นคู่กันนะคะ รักรักเลิกเลิกไปไปกลับกลับไม่ขาดสักที เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเราและเขาจะให้ความช่วยเหลือ support หลายเรื่องหลายอย่าง อืม คนคนนี้เย็นชาจริงๆนะคะ The Emperor เป็นต่างชาติได้แน่นอน อายุมากกว่าเราบวกลบคูณหารสิบปีขึ้นไปนะคะ คนคนนี้นิ่ง คนคนนี้เงียบ คนคนนี้ ไม่อือไม่ฮือ แต่รักไหม รักนะคะ แน่ ออกมาแล้ว สองถ้วย โอ้ทำไมไฟสะท้อนแท้เอาไม่เป็นไรเนาะ สะท้อนก็สะท้อนไปไฟเอ๋ย <laughs> นะคะ อุตส่าห์ถอยลงมาจากไฟแล้วนี่ เอาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็อยู่นี่แหละนะคะ เขารัก เขาคิดถึง แต่เขาคิดวางแผนหรือเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมาก เขาต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ เขารักนะคะ คนคนนี้ <coughs> เขายังรักเขายังคิดถึงอยู่ แต่คนคนนี้เป็นคนเงียบนิ่งจริงๆนะคะ เราคือ The One เราคือผู้หญิงที่อยู่ในใจเขา เขาจะชอบสไตล์ของเราเป็นคนอวบๆนิดๆ เป็นคนสไตล์ของเรานะคะ คนคนนี้ <coughs> เป็นชาวต่างชาติบวกลบคูณหาร แก่กว่าเราไม่ต่ำกว่าสิบปีขึ้นไป เขาอาจจะมีเรื่องยุ่งๆในเรื่องงานเรื่องอะไรเขาสักอย่าง <coughs> ขอคิดขอพูดขอคุยขอเคลียร์เรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องธุรกิจเขาไหมเรื่องในครอบครัวเขาไหมเขายุ่ง <coughs> นะคะ ถึงไม่ได้มีความสนใจอะไรมากมายในช่วงนี้ เอาใจเย็นๆ เจ็ดดาบนะคะ บางครั้งบางที ไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขา <coughs> อาจจะ แอบทำอะไรข้างหลังไหมมีคนอื่นพูดคุยอยู่ด้วยไหมหรือมีเรื่องอะไรต้องปิดไหมมีเรื่องอะไรที่ยังไม่เคลียร์ไหมเป็นไปได้นะคะใจเย็นๆนะคะอยู่ในช่วงเขาตัดสินใจอยู่นะคะสองจิตสองใจ สองจิตสองใจจะเอายังไง กับความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้แต่เขารักนะคะ บอกไว้ก่อนเขารักนะคะเพียงแต่ว่าจะตัดสินใจ ชัดเจนไหมจะรักไหมจะ แต่งไหมอะไรประมาณนี้สามไม้เท้า <coughs> คนทางไกลจริงๆเลยสามไม้เท้า มาคู่กับ Emperor บวกลบคูณหารภายในสามวันนี้เร็วที่สุดสามวัน สามอาทิตย์นี้สามเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะชัดเจนขึ้น จะดีขึ้น เขาจะเคลียร์ทุกอย่างนะคะคือคนคนนี้เป็นคนเงียบจริงเนาะ เงียบนะคะ <coughs> ปากกับใจไม่ตรงกัน ใจบอกว่า <coughs> ปากบอกว่านิ่งเงียบไม่อือไม่ฮือแต่ใจเขารักนะคะคิงดาบนี้เขารักคนคนนี้ นะคะภายในสามวันนี้ จะมีการติดต่อจะมีการพูดคุย จะออกมาแนวบวกหรือแนวลบภายในสามวันนี้เอาลุ้นนะคะสามวันสามเดือนสามอาทิตย์นี้เป็นไปได้รักไหมเนี่ยไงคนคนนี้เขารักนะคะ เขาคิดถึงเขารอคอย เขารอคอยเราเสมอรอฉันนะฉันขอเคลียร์ปัญหาฉันขอเคลียร์ธุระ ฉันขอเคลียร์เรื่องราวในชีวิตฉัน <coughs> ปีหกแปดนี้ ยังไงความรักของเราก็ไม่ปล่อยให้เราเหงาอยู่คนเดียวหรอกนะ อยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่นี่ <coughs> Hanged Man ขึ้นมาเลย Hanged Man คู่มากับเจ็ดดาบ นี่ อยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหลายท่านหลายคนมีแต่การรอคอยเฉลิมฉลองปีใหม่ฉันก็ไม่มีใครฉันอยู่คนเดียวอืม <coughs> นะคะ ไม่แน่นะภายในสามวันนี้หลายเรื่องหลายอย่างอาจจะไปในแนวบวกก็ได้การเดินทาง ปัญหาและอุปสรรค นะคะ ปัญหาและอุปสรรคคือการเดินทางหรือหลายท่านหลายคนอาจจะมีการบอกกันอาจจะมีการ ไม่อือไม่ฮืออาจจะมีการนิ่งอาจจะมีการเงียบเมื่อไหร่เขาจะปลดบล็อกเมื่อไหร่เขาจะชัดเจน เมื่อไหร่เขาจะกลับมาเออภายในสามวันนี้รอไปรอไปนะ ไม่ต้องเอาไกลหรอกภายในสามวันนี้สามอาทิตย์นี้หลายเรื่องหลายอย่างมันต้องดีนี่ไง คนคนนี้ เขากลับมาครั้งนี้เขาจะ เคลียร์เขาจะชัดเจน เขาจะดีขึ้นปีหกแปดนี้ยังไงคุณก็สมหวังความรักนะคะสิบเหรียญมาเลยเนี่ย สิบเหรียญ สองถ้วยมีคนบอกรักมีคนคิดถึงแน่นอน นะคะ สองไม้เท้า คุณนั่นแหละเป็นคนโลเล อย่าว่าแต่เขาเลย คุณน่ะเป็นคนโลเล คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะ คุณจะเลือกใคร คุณมีการคบซ้อนนะนี่ มากกว่าหนึ่งคนนะ มีคนที่หนึ่งและคนที่สอง อย่าว่าแต่ตัวเขาเลย ตัวเรานี่แหละคบซ้อนอยู่นะคะ มันเป็นไวเบอร์ซ่ากันได้นะ บางทีบางครั้งบางท่านบางคนอาจจะต้องเลือกระหว่างใครคนใดคนหนึ่ง นี่ เราพื้นฐานของเราปกติเรา เราก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้ว เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนะคะ พอมีเรื่องราวอะไรเข้ามากระทบก็ยิ่งคิดไปใหญ่นะคะ เรื่องราวที่มากระทบคือความเงียบ ทำไมเขาเงียบแท้ ทำไมเขาไม่ติดต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้า <coughs> จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปีหกแปดนี้ เราจะมีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรื่องความรักไหม เรื่องการงานไหม เรื่องธุรกิจไหม หลายเรื่องหลายอย่าง จะมีการเริ่มต้นใหม่ สมชื่อกับปีใหม่ <coughs> บางคนกำลังอยู่ในช่วงเครียดเครียด กำลังอยู่ในช่วงเจ็บปวดรวดร้าว ฉันคิดถึงนะ ฉันอยากได้นะ ฉันอยากไปต่อนะ ที่ผ่านมาทำไมต้องทำให้ฉันเครียด เครียดมาก คิดเยอะ คิดมากนะคะ ยังไงเขาก็จะกลับมา โอ้ the world The world คนคนนี้ <coughs> เป็นคนทางไกลจริง เป็นคนต่างชาติต่างภาษา เขาจะกลับมานะคะ ถึงเขาจะนิ่ง เขาจะเงียบ เขาก็คิดถึง ไม่ว่าเราหรือเขา The The moon ไม่ว่าเราหรือเขาต่างคิดถึงกัน แพ้กลางคืน เขาก็คิดถึงเรา เราก็คิดถึงเขานะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกัน ใจเย็นๆนะคะ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วง <coughs> คิดเยอะคิดมากคิดถึงนะ รักนะ นะคะ หึงหวงรักไหมอยู่ในใจเสมอนะคะ รอคอยไหมก็รอคอยนะ คนคนนี้ สี่เหรียญ คิงเหรียญ คนคนนี้หนักแน่นไม่มีใคร ตามหน้าไพ่ยังไม่มีใครนะคะ คนคนนี้เป็นคนมีฐานะ <coughs> เป็นคนที่สูงอายุ พูดง่ายๆคือ บวกลบคูณหารถ้ากับเรานี้แก่กับเราอย่างน้อยๆสิบปีขึ้น หรือเราแก่กับเขาก็สิบปีขึ้นนะคะ บวกลบคูณหารกันหลายท่านหลายคน <coughs> รอคอย เจ็บปวด เหนื่อย นะ ไม่มีอะไร สามดาบ บางครั้งบางทีสามดาบไม่ได้จะแปลว่า <coughs> บุคคลที่สามเสมอไป อาจจะแปลว่าเรื่องอะไรที่เราตั้งเป้าไว้มันผิดหวังก็ได้ หรืออาจจะบุคคลที่สามก็หมายความว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้อง อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรืออะไรสักอย่างไม่จำเป็นต้องว่ามือที่สามเป็นกิ๊กเป็นกั๊กก็ได้ เรื่องที่เขายุ่งยุ่งที่เขาไม่ค่อยเคลียร์เขาไม่ค่อยมีปัญหากับเรา อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้นะคะ นี่ค่ะ เขากำลังเครียดเครียดอยู่ คนสามคนกำลัง มุ่งหน้าโฟกัส เล่นอะไรกันเนี่ย นะคะ เขาจะเคลียร์เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องภายในครอบครัวเขาสามดาบสามเหรียญ มันมีเรื่องเข้ามาที่เขาต้องนิ่งที่เขาต้องเงียบ นะคะ แต่เขาเลือกแล้วล่ะ ตอนนี้ เขาเลือกแล้วนะคะ งานเขายุ่งมาก เรื่องธุรกิจเขายุ่งมาก เรื่องส่วนตัวเขายุ่งมาก แต่เขาก็ยังจับเราไว้แน่นอยู่นะคะ เราคือคนที่ใช่ เราคือคนที่อยู่ในใจเขา ใจเย็นๆนะคะ ยังไงก็ปีหกแปดนี้สมหวังนะคะ หกไม้เท้า เมื่อเขาเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> เสร็จแล้ว เขาจะกลับมาหาเรา กลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนขึ้น อาจจะขอแต่งงาน หรือว่าขอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการให้เขาชัดเจน เขาจะชัดเจนขึ้นนะคะ ยังไงก็กลับมานะคะ อัศวินไม้เท้า <coughs> คนคนนี้ รักไหม รักนะคะ คิดถึงไหม คิดถึง ถึงจะนิ่ง ถึงจะเงียบไป บางครั้ง บางช่วง บางเวลา แต่เขาก็รัก แต่เขาก็คิดถึง เราคือคนที่ใช่ เราคือคนที่อยู่ในใจเขา คนคนนี้ หนักแน่นอยู่นะ คิงเหรียญเนี่ย เขามีเรื่องต้องพูดต้องเคลียร์ เขาก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้ สองเหรียญ เราก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ต่างคนต่างมีกันอยู่ในใจ นะคะ เขาก็คิดว่าจะลืม แต่เขาก็ลืมไม่ได้ ทั้งกอด ทั้งคิดถึง ทั้งมีเราอยู่ในใจ แต่มีเรื่องบางเรื่องที่เขาต้องพูด ต้องเคลียร์ ต้องทำในช่วงเวลานี้ ทำให้เขา อาจต้องรอคอยไหม หนึ่งไม้เท้า มีการส่องอยู่นะ เราส่องเขาหรือเขาส่องเราส่องหนักมากนะคะ ใจเย็นๆ ความรักปีนี้ปีหกแปดนี้ <coughs> หลายท่านหลายคนมีการรอคอย มีการ คิดถึงมีการส่อง <coughs> นอนไม่ได้กินไม่หลับ The Death ปัญหาต่างๆ จบแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ The Death คือการ transform ไม่ใช่ว่า The Death แปลว่าตายแปลว่าจบเสมอไป The Death คือ ขึ้นมาคู่กับ เด็กไม้เท้า คือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราต้องการให้มันเป็น สิ่งที่เราอยากได้ ว้าว สิบเหรียญ สิบถ้วย ปีหกแปดนี้ ยังไงคุณก็สมหวัง ยังไงคุณก็มีคู่ ยังไงคุณก็ได้แต่งงานนะคะ The Death ขึ้นมากับเด็กไม้เท้านี่คือปัญหาต่างๆจบ จบก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วมันขึ้นมาเป็นสิบถ้วย ว้าว สิบถ้วย ยังไงคุณก็ได้แต่งงาน ยังไงคนคนนี้เขาเคลียร์ปัญหาต่างๆจบ เขาจะชัดเจนกับคุณ รักไหม รักนะ คิดถึงไหม คิดถึงนะ สิบถ้วย เก้าถ้วย เก้าถ้วย ไม่เป็นไร มันมาเติมเต็มอยู่ที่เรา ในเมื่อได้เก้าถ้วยมานานแล้ว ถ้วยที่สิบก็คือเรา เราเติมเข้าไปหนึ่งถ้วยมันก็เต็ม ปีนี้ยังไงความรักความสมหวังของคุณก็มาแน่นอนนะคะ ห้าเหรียญ บางครั้งบางทีทำให้เราเหน็ดเหนื่อย ทำให้เรารอคอย ทำให้เราเหมือนอยู่ตัวคนเดียว มันเป็นช่วง มันเป็นเวลา มันเป็นจังหวะ อยากมีใครสักคนเข้ามาดูแล อยากมีใครสักคนเข้ามา support มันเหนื่อย มันท้อในบางช่วงบางครั้ง The Hermit เป็นการรอคอยที่นาน นานแสนนาน สองเดือน สามเดือน หกเดือน อืม หลายคนรอคอยมานาน สิ่งที่เรารอคอยอาจจะสมหวังในปี หกแปด นี้นะคะ ทั้งนั้นและทั้งนี้ อยู่ที่คำพูดและการเจรจาอารมณ์นะคะ บางคนเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนมั่นใจในตัวเองเกินไป บางครั้งบางทีมันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตของเรานะคะ เด็กดาม ค่อยพูดค่อยจา The High Priestess บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับไม่เปิดเผยก็ได้นะ สถานะของเราที่ผ่านมา อาจจะไม่เปิดเผย อาจจะเป็นคนในความลับ จากนี้ไปเขาจะเปิดเผย เขาจะดูแล เขาจะ take care ทั้งเรื่องการเงินและสถานะและเรื่องใจ ปีหกแปดนี้ยังไงความรักจะสมหวังทั้งสิบถ้วยทั้งสิบเหรียญขึ้นมานะคะ หลายท่านหลายคน เขากำลังคิด เขากำลังแผนเรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องอะไรต่างๆที่จะให้เราไหม ชีวิตเขาต้องแผน คนคนนี้เขาเป็นคนคิดมาก เขาเป็นคนคิดเยอะนะคะ หลายท่านหลายคน ช่วงนี้ถ้าว่างๆก็ทำบุญถวายน้ำ สิ่งดีๆจะได้ไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำนะคะ The Star ความหวังสิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นนะ มันจะเดินไปข้างหน้า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสไปต่อ มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ชีวิตอิสระนะใจเย็นๆ บางครั้งบางที ชีวิตช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่กำลังเฉลิมฉลอง อาจจะลืมกันไปบ้างก็อย่าน้อยใจนะคะ อืม สามถ้วย ยังไงก็ได้เฉลิมฉลอง ยังไงก็ได้เจอกัน ยังไงก็ต้องมีข่าวดีนะคะ ปีหกแปดนี้ยังไงเราก็มีข่าวดีบวกลบคูณหารไม่เกินสามวันนี้นะคะ นั่งรอสวยๆเลยค่ะ <coughs> นี่ คิงถ้วย ราชินีถ้วย อาจจะมีเหงาบ้าง เจ็บบ้าง เสียใจบ้างในบางเวลา แต่เราก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ The Temperance ยังไงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอ้ย ขออภัย ว่าจะนะคะ ต้องขออภัย นะคะ หลายท่านหลายคน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มีสมหวัง ถึงจะเครียดบ้าง ถึงจะเหนื่อยบ้าง มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ไพ่ The Magician ขึ้น ไพ่ The Magician หลายสิ่งหลายอย่างปาฏิหาริย์นะคะ บางทีเราคิดว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่มี เขาเงียบ เขานิ่ง เขาไม่รักฉัน โน่นนี่นั่น แต่มันใช่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ หลายท่านหลายคน อาจจะอยู่ในช่วงการรอคอย อยู่ในช่วงการดูใจ อยู่ในช่วงการขอความชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน ยังไงปีหกแปดนี้คุณกับเขาก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน สถานะจะชัดเจน เขาจะให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขานะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์ยาย สมหวังเรื่องความรักกันทุกคนนะคะ